คุณรู้ไหมว่าในฤดูหนาวคุณสามารถสัมผัสประสบการณ์แห่งกระแสไฟฟ้าได้ผ่านประมาโดยการถูหลังกันเบาๆสัก สองถึงสาม วินาที แต่โลกของไฟฟ้าสถิตมันบ้ากว่านี้อีกเยอะ มันไม่เพียงแต่ทำให้วัตถุดึงดูดกันเท่านั้นและผลักกันแต่ยังทำให้สิ่งของลอยอยู่ในอากาศได้อีกด้วยตัวอย่างเช่นหวีที่ถูกขัดถูสามารถดึงดูดของเหลวได้และเปลี่ยนทิศทางการไหลและเพียงแค่เอาลูกโป่งถูถูวางข้างๆขวดเครื่องดื่มแล้วขวดก็จะเริ่มเต้นรำไปกับลูกโป่งหากวัตถุทั้งสองถูกขัดถูจะเกิดปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งคือการผลักกันเหมือนกับการทดลองนี้ลูกโป่งกับขวดไม่อยากเข้าไอ ก็เลยสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นคือการทดลองหลอดกระดาษช่วยให้คุณสามารถควบคุมระยะไกลได้เราควบคุมริบบิ้นที่ลอยอยู่ในอากาศซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนกำลังถ่ายทำแฮร์รี่พอตเตอร์เลยทีเดียวจริงๆแล้วการแสดงมายากลหลายๆครั้งก็อาศัยฉันเช่นกันเกี่ยวกับพลังไฟฟ้าสถิตที่มองไม่เห็นเช่นนักมายากลคนนี้ใช้ไฟฟ้าสถิตทำให้ไพ่ลอยได้ แล้วคุณอยากจะสัมผัสประสบการณ์ผลมหัศจรรย์ของไฟฟ้าสถิตบางทีคุณอาจสามารถสร้างปาฏิหาริย์ของคุณเองได้เหมือนนักมายากล